วิธีทำเส้นใหญ่ผัดซีอิ้วไก่หนึ่งที่นะครับสำหรับขายอาหารตามสั่งหรือว่าขายอาหาร Delivery นะครับมาดูขั้นตอนการทำนะครับ เบื้องต้นมาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับก็มีกระเทียมสับนะครับ5 กรัมนะครับสามารถใช้เป็นกระเทียมจีนก็ได้หรือกระเทียมไทยก็ได้นะครับแล้วแต่ต้นทุนนะครับต่อมาเป็นเต้าเจี้ยวนะครับ5 กรัมนะครับอกไก่นะครับเป็นอกไก่สดก็ได้นะครับหรือว่าอกไก่หมักให้นุ่มก็ได้นะครับประมาณ80 กรัมไข่ไก่1ฟองนะครับมีน้ำมันหอยนะครับ1ช้อนชานะครับมีซีอิ๊วขาวนะครับ1ช้อนชามีซอสปรุงรสนะครับ1ช้อนชานะครับหรือประมาณ5 กรัมนะครับมีน้ำตาลทรายนะครับ 1-2 ช้อนชานะครับขึ้นอยู่กับความต้องการความหวานของทางลูกค้านะครับมีพริกไทยขาวป่นนะครับเศษ1/4ช้อนชามีซีอิ๊วดำนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับแต่ถ้าเราผัดไปแล้วเนี่ยดูแล้วว่าสีมันอ่อนเกินไปสามารถเพิ่มเติมได้นะครับตามความชอบและตามความเหมาะสมนะครับเส้นใหญ่นะครับ100 กรัมนะครับมีคะน้านะครับหั่นแต่งเรียบร้อยนะครับผสมกันทั้งใบแล้วก็ก้านนะครับประมาณ100 กรัมมีน้ำมันพืชนะครับประมาณ15 กรัมนะครับหรือ1ช้อนโต๊ะนะครับมาเริ่มต้น ขั้นตอนวิธีการทำกันนะครับเริ่มต้นก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้ผมพาทำแบบสูตรที่ว่าใช้เครื่องปรุงเป็นขวดๆหลายๆอย่างนะครับแต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยผมจะพาทำแบบการใช้ซอสผัดอเนกประสงค์นะครับซึ่งจะทำให้ง่ายแล้วก็การค้าขายของเราสะดวกเพิ่มมากขึ้นนะครับเริ่มต้นนะครับใส่กระเทียมตามลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่เต้าเจี้ยวตามลงไปนะครับ ผัดให้หอมสักนิดนะครับ ตัวกระเทียมกับเต้าเจี้ยวเนี่ยจะทำให้รสชาติเนี่ยออกเป็นโบราณโบราณนิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็จะดูน่ากินน่าทานนะครับผัดได้ที่แล้วก็ใส่อกไก่ตามลงไปนะครับ ผมทำวิดีโอหมักอกไก่ไว้นะครับสามารถไปดูตามหลังได้นะครับในวิดีโอก่อนหน้านี้เป็นวิธีการหมักอกไก่ให้นุ่มนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมค่อยๆทำให้ดูช้าๆนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับจนไก่สุกนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการใส่ไข่ตามลงไปนะครับ ผัดให้เข้ากันสักนิดนะครับพอหมาดๆได้ที่แล้วก็ใส่เส้นใหญ่ตามลงไปนะครับ เส้นก็ประมาณ100 กรัมนะครับเวลาทำพวกเมนูเส้นผมก็จะใช้ปริมาณขนาดนี้ เป็น standard นะครับ100 กรัมถ้าร้านไหนเนี่ยใช้กระทะเตาจีนนะครับก็จะผัดได้หอมเส้นกระทะดีนะครับแต่บางร้านเนี่ยใช้กระทะเทฟลอนแบบร้านอาหารสมัยใหม่เนี่ยก็สามารถเร่งไฟให้แรงขึ้นได้นะครับทำให้เส้นแบบหอมน่าทานขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะครับก็เริ่มทำการปรุงรสชาตินะครับเบื้องต้นก็ใส่เป็นน้ำมันหอยนะครับ ต่อมาก็เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ น้ำตาลนะครับ ช่วงปรุงรสชาติก็เบาไฟลงสักนิดนะครับหลังจากนั้นก็ใส่พริกไทยนะครับ ตามลงไป ซอสปรุงรสนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำนะครับตามลงไป หลังจากนั้นค่อยๆผัดนะครับให้เข้ากันสักนิดใส่ผักตามลงไปได้เลยนะครับตอนนี้ ค่อยๆผัดให้เข้ากันนะครับ เมื่อผักเริ่มสุกก็เป็นอันใช้ได้นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วไก่นะครับเมนูนี้ เรียบร้อยครับเราก็จะได้เมนูเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วไก่นะครับสำหรับขายอาหารตามสั่งหรือว่า อาหารอาลาคาร์ทนะครับก็หน้าตาประมาณนี้นะครับในเมนูหน้าๆเนี่ยผมจะพาทำเป็นซอส การใช้ซอสอเนกประสงค์นะครับในการผัดจะรวดเร็วแล้วก็ง่ายแล้วก็รสชาติมาตรฐาน สะดวกสบายมากกว่านี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ